สวัสดีครับนะวันนี้จะมาอัปเดตสต็อกนะครับนะ Toyota Yaris นะครับนะผมมี ล่าสุดมีเข้ามาเมื่อวานนะปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะ ตอนนี้มี ห้า คัน นะครับสำหรับ Toyota Yaris นี่เห็นไหมดู นะมีตัวพิเศษด้วยตัว X Urban นะครับแล้วก็หนูด้านในนู่นนู่นช่างกำลังเช็คตรวจสอบอยู่ คันนั้นน่าใช้นะตัวท็อปด้วยปี สิบแปด ราคา สามสี่เก้า เอง นะครับเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถพร้อมๆกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับพี่ สวัสดีครับกลับพบกับเซลมินทอโต้นะวันนี้ผมจะมาอัปเดตรถนะครับ Toyota Yaris นะครับนะผมมีอยู่ ห้า คัน นะครับที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับนะที่จอดอยู่ตรงนี้เป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูหมดเลย นะมาเริ่มที่คันแรกนะก่อนที่จะไปเริ่มกันนะเราผมผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ คลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านอ่ะมาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยพี่คันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ปี สองพันยี่สิบสาม พี่ได้สีเทาแลมโบไปใช้นะพี่ได้รถปี สองพันยี่สิบสามสวยๆเลยสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลยนะแล้วดู นะเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนี่ล้อแม็กอลลอยเดิมๆเลยพี่รถผ่านการใช้งานน้อยมากกุญแจ smart keyless มีให้ด้วยนะแล้วพี่ดูตัวสปอยเลอร์หลังนี่โคตรสวยเลย นะดูตัวสปอยเลอร์หลังโคตรสวยเลยมาพร้อมกับเสากาครีบฉลามด้วยนี่สปอยเลอร์หลังนี่ทำต่อมานะพี่เพราะปกติถ้าเป็นจากโรงงานมาแค่นี้ นะครับแต่ว่าอันนี้ ต่อมาให้แบบนี้เลยนะครับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมีให้ นะดูสเกิร์ตรอบคันนี่ปลายท่อคู่หลอกด้วยนะ
不两了不两了不。
นี่ครับลูกค้ารับรถไปแล้วเดือนหนึ่งนะ เอารถเข้ามาให้เราถ่ายมันเครื่องให้ นะ ถ้านายกลัวเมียนายออกจากแก๊งเราไปเลยคุณลูกค้า นะครับ นี่เจอแล้วคนรักตังเมีย นะครับ เดี๋ยวมาต่อที่ด้านหลังกันต่อนะครับอ่ะก็รถสีเทาลัมโบนี้เลขไมล์สองหมื่นนะเมื่อกี้พอดีลูกค้ามานะปีสองพันยี่สิบสามสวยๆเลยนะครับนะรถ เดี๋ยวดูภายในกันนี่เบาะหนังนะทรงดีๆทรงสวยๆแบบนี้เลยพี่ลำโพงได้ลำโพงหน้าหลังเลยนะ นะลำโพงหน้าลำโพงหน้าหลังเลยนะ นี่เลยนะครับสวยๆเลยนะที่พักแขน นี่สีดำนะครับตรงนี้ก็เป็นสีดำแบบ piano black นะ ฟิล์ม สาม เอ็ม คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพี่ นะคันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทรถสวยๆนะถ้าใครอยากดูที่เป็นรีวิวเดี่ยวนะ ก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งตัวคลิปรีวิวเดี่ยวของแต่ละคันให้ดู นะครับวันนี้เอามาอัปเดตให้ดูกันนะครับว่า รถสวยงามมากแค่ไหนนะครับว่าแล้วมีรถรุ่นไหนสีอะไรกันบ้างนะครับมาต่อที่คันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง แฮชแบ็กห้าประตูนะครับเป็นตัว Entry สีดำ ปียี่สิบสองสวยๆเลยคันนี้เลขไมล์หกหมื่นโลนะพี่ นะเลขไมล์หกหมื่นโลสีดำนะครับสวยงามมากนะราคาดีด้วยนะคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กแล้วมาให้แล้วนะครับที่จริงมันจะเป็นล้อกระทะฝาครอบล้อแต่เป็นล้อแม็กลายสวยๆมาให้เลยสีดำปัดเงาข้างในวงสีแดงแบบนี้สวยๆเลย นะคันนี้จะไฟเลี้ยวที่ก็อยู่ที่แก้มขวาและแก้มซ้ายนะครับนะแต่ว่ากระจกปรับพับไฟฟ้ากันศาสตร์มีให้นะพี่นะกันศาสตร์มีให้คันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมทนะครับนะคันนี้ได้เป็นกุญแจรีโมท นะครับนี่เลยภายในสวยๆแบบนี้เลยเบาะหนังหน้าหลังแบบนี้เลยพี่ นะเบาะคนขับปรับสูงต่ำได้แอร์แบ็กที่บอกก็มีให้ นะพวงมาลัย multi ซ้ายขวานะครับพี่นะนี่วิทยุซีดีมีสามแอร์อนาล็อกเลยพี่ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดแบบนี้เลยนะครับพี่เลขไมล์หกหมื่นโลปีสองพันยี่สิบสองถือว่าไมล์น้อยมากรถปีใหม่ๆแบบนี้เลย นะใครสนใจนะครับราคาเอาไปเลยพี่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหกพันพี่ฟรีดาวน์เหมือนกันนะพี่ผ่อนหกพันฟรีดาวน์เหมือนกัน รถสวยมากนะแต่ละคันบอกเลยว่าเลขไมล์น้อยๆสวยๆทั้งนั้นเลย นะนี่ทางของท้ายรถมีให้นะพี่น็อตโครงสร้างเดิมๆเลยสวยๆแบบนี้เลยพี่ นะสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหกพัน นะครับพี่ผ่อนหกพัน นะครับแล้วมาต่อที่คันต่อไปเลยพี่ นะคันนี้ ปีสองพันยี่สิบสามเหมือนกันนะครับคันนี้ปีสองพันยี่สิบสามเหมือนกันสีแดงนะครับนะกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart สีแดง ปียี่สิบสามเลขไมล์สี่หมื่นโลพี่คันนี้นะเลขไมล์สี่หมื่นโลรถสีแดงสวยๆเลย นะผมชอบในความลิ้นหน้าสีโครเมียมเขามากเลย นะมันสวยมากเลยนะพี่นะรถบวกกระจังหน้าสีดำ piano black ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ นะแล้วแม็กอลลอยสีดำนะ กระจกมองข้างสีดำนะครับพี่นะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย นะกระทรงกระสาดมีให้เลยเบ้ามือเปิด นะมีให้นะการเล็บขูดสีให้ด้วยนะครับพี่ อ้าวคันนี้ล็อกนะครับนะ ก็ภายในก็เหมือนคันสีนั้นเลยแต่ว่าเลขมา มาต่อขายเข้านะโอ้โห ลุงลังจัดเลยนะคันนี้ก็ได้ป้ายทะเบียนสี่หกเก้าไปใช้เลยนะพี่นะคันนี้ได้ป้ายทะเบียนสี่หกเก้าไปใช้เลยนะคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart นะให้แบบประตูปียี่สิบสอง เอ้ยปียี่สิบสามเลขมาสี่หมื่นนะครับเลขมาสี่หมื่นก็ ราคาสี่แปดเก้าเหมือนกันนะครับผ่อน แปดพัน พี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวเลย นะเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวพิเศษกันบ้างพี่ นี่เลยน้องกำลังรีวิวอยู่เลยนะคันนี้จะเป็นปีสองพันยี่สิบสองนะพี่ นะปีสองพันยี่สิบสองเลขไมล์สองหมื่นกว่าโลนะไปเปลี่ยนห้าหนึ่งแปดเลยนะคันนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง X Urban นะตัวพิเศษนะเบาะก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำตาลนะครับที่เป็นตัว X เลยแล้วก็ล้อแม็กที่เป็นลายเดียวตัวรถเลย นะนี่ X Urban นี่ครับ นะสวยๆแบบนี้เลยเซ็นเซอร์สี่ สี่จุดนะราคาเดียวกันเลยพี่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะสีขาวหลังคาสีดำ black top นะครับสวยมากเลยผมให้ดูภายในแว็บหนึ่งนะ นี่เลย นี่ นี่เลยเป็นจะเป็นตัว X ตัวพิเศษแบบนี้เลยนะครับราคาเดียวกันเลยนะพี่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นี่พี่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูที่เข้าใหม่ล่าสุดเลยสดๆร้อนๆเมื่อวาน นะครับสดๆร้อนๆเมื่อวานเลยคันนี้ ได้ตัวท็อปนะสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง G ปีสองพันสิบแปดพี่ ตัวท็อปสุดเลยนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ นี่ดูไฟ daytime นี่ นะแล้วรถปีสองพันสิบแปดได้ตัว G ไปใช้พี่ตัวท็อปสุด สเกิร์ตรอบคันเลยพี่ เนี่ยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะพี่ คันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยที่เปิดประตูโครเมียมด้วยนี่เบาะผ้าหน้าหลัง นะทรงสวยๆเลยพี่ ทรงสวยๆเลยนะพี่นะคันนี้ และราคาดีด้วยนะพี่ ราคาเป็นแค่สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท เนี่ยตัว G นะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานสดๆร้อนๆเลยนะ ราคานี้ถูกมาก สำหรับรถปีสองพันสิบแปดนะกุญแจ smart keyless ด้วยกันทรงกันศาสตร์มีให้แบบนี้เลยพี่ นะนี่ สวยงามตามท้องเรื่อง นะคันนี้ผ่อนหกพันพี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ได้บาทเดียวเลยนะพี่ เลยนะครับ สนใจนะโทรเบอร์นะศูนย์แปดหกสามสี่เจ็ดห้าสามสี่หนึ่งปรึกษาได้ทุกคันดันทุกเคสเหมือนกันนะครับ วันนี้ไปก่อนนะพี่สวัสดีครับ